ผมปิดท้ายด้วยรายการที่ตอนนี้กำลังมาแรงมากนะครับคุณผู้ชม
หน่อยค่ะ เออใครบอก
อยากจะให้คุณผู้ชมนะครับได้ อย่าเล่น
อ่ะให้น้องให้น้องให้น้องอ่ะ
อย่าเล่น อย่าเล่น อย่าเล่น
อ่าอ่า
อ่ะเชิญครับ
รายการนี้ I'm Jack ครับผม
ดังมาก
เป็นรายการที่เกี่ยวกับอยากจะให้คนไทยเนี่ยได้เก่งภาษาอังกฤษครับผม เดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดูนะครับผมไป
เออ
อ่ะไปดูกันครับ
ดูกันครับ
ไปดูหน่อยสิลูก
วันนี้นะครับผมมาที่โรงเรียนนานาชาติมาเรียนมาเรียนกับเด็ก ๆ มีความฝันตั้งแต่เด็กว่าแบบเอ้ยเราอยากมาเรียนนานาชาติเหมือนกันนะ แต่เราแบบหนึ่งตอนนั้นเราก็ไม่มีตังค์ด้วย
Jack, uh, how old are you?
I'm fine.
Five years old.
เออเออเออ
How old are you?
อ๋ออายุ
How
ผมคาดหวังว่าตอนแรกบอกกับทีมงานว่าผมน่าจะได้อยู่ห้องที่แบบป .สี่ หรือป .ห้า อย่างเงี้ยเขาส่งไปป .สอง เลยจ้า
ปหนึ่ง
Hi morning my name Jack. Hi student yeah I have a pen. I have a ผมจะถามเขาว่ามีปากกาไหมนี่ไปร้องเพลงอะไรมีปากกาไหม ความฝันเลยพี่ถ้าผมมีลูกนะ ผมก็จะส่งลูกเรียนนานาชาติเนี่ยแหละ
แล้วคุยกันรู้เรื่องไหม
เออว่า พี่ว่าพ่อโง่เหรอ
นี่ครับ โอ้โหย
I'm Jack ครับ
เฮ้ยแจ็คเอา
ฝากติดตามด้วยพี่หกโมงเย็น
พี่ถามจริงๆว่าอะไรมันเป็นแรงบันดาลใจทำให้อยากมีรายการนี้วะ
Facebook ไลฟ์ จริงๆแล้วแรงบันดาลใจมันเริ่มมาจากผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ
ตัวเงินครับ
แต่ผมกล้าที่จะพูดกับฝรั่ง
อืม
คือคนไทยหลายคนเนี่ยจริงๆเก่งภาษาอังกฤษนะแต่ไม่กล้าที่จะพูดกับฝรั่ง
อืม
ผมก็เลยอยากจะถ่ายทอดว่าแบบเราอย่าไปกลัวฝรั่งเราต้องคุย
อ่ะ อย่ามาโม้ไปโรงเรียนมาขนาดนั้นมาสอนเด็กได้อะไรมา
เออ
นี่ไงนี่เขาเรียนอินเตอร์นะเพเตอร์
บ้างนี่มาเขาเรียนอินเตอร์
How are you?
เพเตอร์ how are you เพเตอร์ตอบได้ไหมครับเร็วๆ
How are you?
How are you?
เร็วๆค่าเทอมมันแพงค่าเทอมมันแพ
ค่าเทอมมันแพงค่าเทอมมันแพง
ง
อ่ะเนี่ย เนี่ย
How are you? How are you?
พูม่า how are you
I'm fine
เอ
I'm fine แต่ปกติไม่ไออินเตอร์อินเตอร์เขาจะไม่ค่อยใช้ประโยคอย่างนี้กันแล้วอะคือเขาเจอ
อแจ็ค
เออ
เขาก็คุยกันแบบ What's up man
อ๋อเหรอ
เออใจ
อะไรอย่างนี้
อ้าว
ต้องคุยเลย
เฮ้ยแจ็ค
ใช่
ขอโทษ
เอ๊ะคุณพลอยคุณพลอยต้องไม่ด่าหนูนะครับคุณพลอย
อันนี้เหมือนโรงเรียนอะ I'm fine thank you เนี่ยใช
คุณพลอ่ย
อ่ะคุณได้อะไรมาอีกอีกคำหนึ่งที่คุณได้
แจ็ค how are you
มา
I'm fine.
เออแล้วไงต่อ
เออ
คุณก็คุยอังกฤษกับผมได้ ผมก็พอได้อะ
เออคุยเลยต้องคุยเลย
อ้าวไหนพี่พีเคใส่ดิ
How do you feel today?
I'm everything tonight.
ลองลองอีกสักคำลองตั้งใจ ฟังดู
Where is your phone?
You อะ how much you how much
หมายถึงอะไร
ตับบทคุณอะตับบทเออตับบท
ต่ำหมดเท่าไหร่
แหม
คุณ how much เออ
ห้องชนะฮาวัดเนี่ย
อยู่
เพราะว่าคุณนกเนี่ยอย่าไปคุยอย่างอื่น ภาษาอังกฤษอะหันมาแค่ how much
เอามา
ขออนุญาตขออนุญาตให้แจ็คเรียนภาษาอังกฤษต่อกันแล้วกันนะครับ
ภาษาอังกฤษดีมาก
แล้วขอบคุณมากที่ทุกคนตื่นมาคุยด้วยกันเช้านี้พรุ่งนี้พบกันใหม่
ฝากด้วยฝากด้วย